มาฮะทุกคนวันนี้เราจะมาแจกเครดิตฟรีกันนะจ๊ะ โค้ดอยู่ในคลิปนะ และวิธีการรับโค้ดการใส่โค้ดก็อยู่ในคลิปพร้อมรับไปกันเลยฮะพี่ชาย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
มาฮะสวัสดีฮะทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกม Rabbit Fortune Fortune Rabbit นะจ๊ะเออกระต่ายกระโดดกระต่ายนำโชคนะทุกคนนะ จัดปุ๋ยจัดไปฮะเริ่มต้นกันเลยวันนี้ทุนมาที่สามร้อยฮะลุ้นๆกันไปมา จัดปุ๋ยจัดไปอย่ารอช้าพี่ชาย bet แรกจัดไปก่อนเลย bet ยี่ของแท้แม่จ๋าลองดูกระต่ายจะแจกจะกระต่ายจะยังไงยังไง มาดูฮะ มาดูลุ้นๆฮะเรียบร้อยสบายใจดอกนี้เข้ามาก่อนเลยสิบฮะเออ ยังไงเขามีคูปองนะทุกคนนะเกมนี้เขามีคูปองแจกหนักๆแจกจุๆนี่ก้อนโตมาแล้วฮะสบายใจหกร้อยรับซับกันไปก่อน แม่ ไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชาย จัดปุยจัดไปเหรียญเข้ามาดอกนี้ยี่สิบ แล้วไปกันต่ออย่ารอช้าคูปองเข้ามาแล้วจ้าร้อยห้าสิบนะดอกนี้ ของแท้แม่จ๋าเออบอกแล้วเกมนี้เขามีคูปองฮะไปกันต่อพี่ชายโอเคแครอทเข้ามาสี่ยังไงดีไอ้หนูโอเคผุเข้ามาสิบแปดบ้าบอจริงเชียวขอเน้นๆหน่อยลูก ขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆกระต่ายกระโดดไหมเรียบร้อยกระโดดมาแล้วฮะเออหมุนแปดไม้แปดรอบ ลองดูฮะเออแปดไม้แปดหมุนแปดรอบว่ายังไงอีกหกไม้ที่เหลือว่ายังไงโอ้โห สบายใจรับทรัพย์กันไปสองร้อยสามสิบห้ารับไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชาย มาบเขาให้มาบเขาให้ทั้งหมดหกร้อยห้าสิบแล้วนะจ๊ะเออ มาดูลุ้นๆมาดูลุ้นๆยังไงดีจิโกโอ้โหเสียวแว ยังไงขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยโอ้โห ลาดไปได้ ยังไง เออไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายไปยังไง ไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายไปยังไงโอ้โห ดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดฮะหกร้อยห้าสิบนะจ๊ะ สบายใจฮะไปกันต่อพี่ชายอย่ารอช้าขยับ bet ขึ้นไปฮะเป็น bet สามสิบฮะ bet สามสิบแล้วลองกด auto ไปยังไงเออผู้เข้ามาดอกนี้เก้าของแท้แม่จ๋าแม่ bet สามสิบเข้ามาเก้าเอ้ยนี่มันต้องอย่างนี้ฮะเออก้อนโตหมื่นห้าโอ้โหหกร้อยหกสิบ ตาเหลือกกันไปเลยทีเดียวเชียวเออกระต่ายกระโดดนะพี่ชายเออกระต่ายกระโดดโอ้โหทองคำเข้ามาทองคำเข้ามาหกร้อยเออ สบายใจฮะโอ้โห แตกดีเหมือนเดิมนะแตกดีเหมือนเดิมฮะมาอีกสามสิบเหรียญยังไงพี่ชายโดดอีกไหมโดดอีกไหมโดดมาอีกแล้วฮะโดดมาอีกแล้วอีกแปดไม้แปดหมุนนะ โอ้โหเต็มข้อลอเต็มแข้งเข้ามาดอกนี้แปดร้อยสี่สิบฮะเออ เออสบายใจสบายใจอย่างนี้สบายใจอย่างนี้รู้เรื่องนะพี่ชายอย่างนี้รู้เรื่องแตกดีเหมือนเดิมแตกดีเหมือนเคยฮะกระต่ายกระโดดกระต่ายนำโชคเนี่ยโอ้โหมาเก้าร้อยหกสิบแล้วตอนนี้ยังไงดีหนูยังไงดีหนูยังไงดีหนู ยังไงดีหนูโอ้โห เสียวแวบ ยังไงไม้หนึ่ง ยังไงโอ้โหไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายลุ้นๆกันไปฮะลุ้นๆกันไปพี่ชายโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกเข้ามาเรื่อยๆฮะเออดูก้อนโตอีกแล้วฮะก้อนโตอีกแล้วพันสามยี่สิบ รู้เรื่องกระเบื้องแตกเออรู้เรื่องกระเบื้องแตก สบายใจฮะแต่อย่างนี้เข้าอย่างนี้สบายใจเรียบร้อยเข้ามายี่สิบเจ็ด ยังไงดีจิโกโอ้โหเป็นไง เป็นไง สูตรนี้ของแท้แม่จ๋าเออสูตรนี้ของแท้แม่จ๋าฮะ ลองดูได้พี่ชายเออมาอีกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไงต่อโอ้โหมาอีกเก้าบ้าบอขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยเอ้ยมาสิบห้าขอเน้นๆหน่อยโดดไหมโดดไหมโดดไหมโดดเว้ยเฮ้ยเออโดดบ่อยนะทุกคนนะโดดบ่อยจัด กระต่ายโดดบ่อยกระต่ายโดดดีฮะเออโดดได้โดดดีเออมาเก้าสิบห้า ยังไงดีพี่ชายขอเน้นๆเรียบร้อยสบายดีเรียบร้อยสบายดีสามร้อยสี่สิบห้าแล้วตอนนี้ โอ้โหเสียแวบยังไงขอเน้นๆหน่อยโอ้โห เรื่องกระเบื้องแตกสี่ร้อยยี่เข้าไปแล้วสี่ร้อยยี่เข้าไปแล้วพี่ชายสี่ร้อยยี่เข้าไปแล้วพี่ชายยังไงขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆโอเคเข้ามาอีกเข้ามาอีกเจ็ดร้อยห้าแล้วตอนนี้ยังไงดีขอเน้นๆหน่อย ขอเน้นๆหน่อยฮะโอ้โหแปดร้อยยี่สิบห้าแล้วแปดร้อยยี่สิบห้าแล้วพี่ชาย โอเคโอ้โหดอกนี้อิ่มๆฮะอิ่มๆฮะ สี่พันสามร้อย แล้วก้อนโตไปเลย สี่พันสามร้อยยี่สิบ ฮะ รู้เรื่องกระเบื้องแตกนะพี่ชายรู้เรื่องฮะโอ้โหแต่อย่างนี้เลิกสิครับจะไปรออะไรยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะเออคราวหน้าเจอกันใหม่ฮะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ